สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงกลุ่มผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า ซึ่งตอนนี้ได้ปิดรับลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทางภาครัฐยังเปิดโอกาสให้กับกลุ่มคนที่ลงทะเบียนแล้วขึ้นสถานะว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ได้กลับมาแก้ไขข้อมูลนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วใครยังไม่ได้ไปดำเนินการแก้ไขข้อมูล ภาครัฐก็จะตัดสิทธิ์คนนั้นทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังมีเวลาอยู่อีกประมาณ สิบ วัน ใครที่เข้าไปเช็คสถานะของตัวเองแล้วนะคะ ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ต้องรีบไปดำเนินการแก้ไขโดยด่วนเลยนะคะ โดยวิธีการแก้ไขก็คือให้เราไปที่สำนักงานเขตหรือว่าที่อำเภอ เพื่อแก้ไขข้อมูลของเราให้ตรงกับทะเบียนราษฎร์ก่อนเมื่อเราแก้ไขข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราเดินทางไปที่หน่วยรับลงทะเบียน ถ้าหากว่าเราลงทะเบียนแบบออนไลน์ อันนี้ไปหน่วยรับลงทะเบียนไหนก็ได้นะคะ ที่เราสะดวก แต่ถ้าหากว่าเราลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนอยู่แล้ว เช่นคนที่ลงแบบมีครอบครัว ตรงนี้ต้องกลับไปแก้ไขที่หน่วยรับลงทะเบียนที่เราเคยลงทะเบียนไว้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะแยกกันไม่เหมือนกันนิดนึงสำหรับคนโสดกับคนมีครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครก็ตามที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ต้องรีบไปแก้ไขก่อน สิบเจ็ด พฤศจิกายน อันนี้ต้องย้ำกันเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลงทะเบียนไปแล้ว จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็คือได้รับสิทธิ์หมดตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ยังเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันอยู่นะคะ หลายๆคนแจ้งเข้ามาบอกว่าลงทะเบียนแล้วก็รอรับสิทธิ์เลยใช่ไหม ตรงนี้ต้องแจ้งเลยว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคนจะต้องผ่านขั้นตอนทั้งหมด สาม ขั้นตอน ตรงนี้เป็นเพียงขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือต้องตรวจเช็คสถานะของตัวเองจนกว่าจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเอง และในระหว่างนี้คนที่แก้ไขข้อมูลแล้วนะคะ ก็ต้องกลับมาตรวจสอบข้อมูลของเราทุกวันศุกร์จนกว่าจะเปลี่ยนจากการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์มาเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ แต่บางคนบอกว่าไปแก้ไขแล้วเข้าไปตรวจเช็คเมื่อวันศุกร์ก็ยังไม่แก้ไขยังไม่เปลี่ยนให้เลย ตรงนี้ยังไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เขาคีย์ข้อมูลให้เราช้าเนื่องจากมีคนไปแก้ไขข้อมูลเยอะนะคะ ก็รอดูวันศุกร์หน้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการตรวจสอบสถานะจะสามารถตรวจสอบได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน แต่ว่าการแก้ไขข้อมูลจะแก้ไขได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ใครที่ยังไม่ได้แก้ไขก็ถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัติเลยนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวทางภาครัฐเขาจะนำรายชื่อของคนที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาในรอบแรกไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะประกาศรายชื่อในรอบที่สองช่วงเดือนมกราคมนะคะการประกาศชื่อในเดือนมกราคมนี่แหละจะเป็นรอบที่ตัดสินแล้วว่าใครจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือว่าใครจะไม่ได้รับนะคะตรงนี้เนี่ยเขามีการนำหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบคุณสมบัติของเราเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในรอบนี้นะคะก็จะเป็นคนที่จนจริงไม่เหมือนรอบที่แล้วหรือรอบที่ผ่านๆมานะคะที่หลายๆคนบอกว่าคนจนจริงๆไม่ได้แต่ว่าคนที่รวยคนที่มีเงินกลับได้นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ไม่ต้องกังวลใจแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นมาว่าไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะคุณสมบัติเราครบตรงนี้เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะตอนนี้สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วนั่นก็คือขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือตรวจสอบบัตรประชาชนของเราว่าชำรุดไหมหมดอายุหรือเปล่านะคะตรงนี้ต้องรีบไปดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จให้เรียบร้อยเพราะว่าหลังจากที่ประกาศผลในรอบเดือนมกรานะคะเขาก็จะต้องให้เรานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนแล้วพอเขาเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เขาก็จะใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเองค่ะส่วนข่าวดีที่เช้าวันนี้น้อยจะต้องมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะนั่นก็คือตอนนี้เนี่ยทางธนาคารออมสินมีการปล่อยกู้ สองหมื่น บาทต่อคนโดยไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันนะคะโดยทางธนาคารออมสินมีการจัดโปรโมชั่นสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนแก้หนี้เดิมเติมเงินใหม่โดยจะปล่อยกู้ให้ สองหมื่น บาทปลอดเงินต้นทั้งหมด หก เดือนที่สำคัญอย่างที่แจ้งค่ะไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำประกันด้วยนะโดยทางธนาคารออมสินนะคะก็อัดโปรสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนแก้หนี้เดิมพร้อมเติมเงินใหม่ออกมาดังนี้นะคะนั่นก็คือปลอดชำระเงินต้นหกเดือนแรกดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนไม่ต้องมีหลักประกันวงเงินอนุมัติ สองหมื่น บาทต่อรายซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะจะเริ่มวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้นะคะเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องอายุไม่เกิน หกสิบ ปีหรือเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเช่นผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยก็สามารถกู้ได้เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีและเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการมหกรรมรวมใจแก้หนี้สัญจรโดยแจ้งความประสงค์ขอใช้บริการสินเชื่อทางออนไลน์นะคะ วัตถุประสงค์ในการกู้ก็คือเพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีพแล้วก็ลงทุนประกอบอาชีพนั่นเองระยะเวลาชำระคืนเงินกู้สูงสุดก็คือไม่เกิน สอง ปีหรือว่า ยี่สิบสี่ งวดนะคะ โดยปลอดชำระหนี้เงินต้น หก งวดแรก ชำระดอกเบี้ยปกตินั่นเองนะคะ โดยวิธีการชำระคืนเงินกู้ธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติแล้วก็หักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการ ไมโม ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนโดยหักชำระผ่านบัญชีเงินฝากมีเงินงวดชำระนั่นก็คืองวดที่ หนึ่งถึงหก เงินต้นปลอดชำระเงินต้น หก งวดแรก ดอกเบี้ย เจ็ดสิบ รวมชำระเงินงวด เจ็ดสิบ งวดนะคะงวดที่ เจ็ดถึงยี่สิบสาม เงินต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท ดอกเบี้ย เจ็ดสิบ รวมชำระเงินงวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท งวดที่ ยี่สิบสี่ เงินต้น หนึ่งพันเก้าสิบหก บาท ดอกเบี้ย เจ็ดสิบ รวมชำระเงินงวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นเรากู้ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยรวมแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดที่เราต้องชำระก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ หลักประกันไม่ต้องมีด้วย ค่าธรรมเนียมก็ไม่มี ส่วนช่องทางการให้บริการสินเชื่อ ผู้กู้ขอลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร เพื่อขอใช้บริการสินเชื่อได้ทางออนไลน์นะคะ แล้วก็คลิกลงทะเบียนแก้หนี้สัญจรก็ได้ แล้วก็ติดต่อสาขาเพื่อยื่นเอกสารขอกู้ผู้ขอกู้ที่ผ่านการอนุมัติหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดให้จัดทำนิติกรรมสัญญาผ่านโมบายแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ หรือถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสี่สาม นะคะ ในระยะเวลาการขอสินเชื่อต้องไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก นี้เท่านั้นนะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนกรณีที่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำให้ใช้หลักฐานแสดงรายได้เดือนล่าสุดเช่นสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือน ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีอาชีพอิสระให้ใช้ภาพถ่ายการประกอบอาชีพที่มีภาพผู้ขอกู้ปรากฏอยู่ในภาพนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำอาชีพอิสระก็สามารถขอกู้ได้ ใครสนใจก็รีบนะคะ สามารถกู้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ